ครับกะขอสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องมือพิณสุผู้สุคนนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่ห้า อี พี นี้ผมจะพามาดีดท่อนคำเว้าลายภูไททำนองพ่อทองใสทับถนนนะครับ หลายคนจะบ่เข้าใจว่าท่อนคำเว้าคือหยัง ท่อนคำเว้าก็คือท่อนนี้ครับพี่น้อง อ่า ท่อนนี้เนาะ อ่า นี่คือท่อนคำเว้าลายภูไทของพ่อทองใสทับถนนนะครับ เล่นได้หลายแบบเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมีอยู่ประมาณห้าท่อนนะครับ ผมก็จะพาเล่นมาเล่นหลายๆแบบนะครับ ตามต้นฉบับหรือว่าใส่ลูกเล่นเข้าไปนะครับ ถ้าตามต้นฉบับก็เป็นนะครับ ถ้าใส่ลูกเล่นเข้าไปนะครับ มันจะเป็นจั่งซี้ อ่า นี่มื้อนี้จะพามาหัดท่อนคำเว้านะครับ ประมาณอยู่ประมาณห้าท่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปรับชมกันเลยครับผม อ่าเนาะพี่น้อง พี่น้องเห็นเนาะครับเนาะ ขันพิณเนาะ ตัวแรกนะครับจะเป็นซอน ซอนเสียงสูงนี่ อ่า ดีดมี ตบซอน อ่า อ่า ซอนแต๋ว ตัวต่อนี่ตบดีดเล่ตบมี อ่า ตบ ตบไปเรื่อยนะครับ ตัวต่อไปโด ซอน แต๋ว แต๋วตัวแรกนี่ ดีดมี สูง ตบซอน ดีดแล้วตบ ดีด ดีดแล้วตบ อ่า อ่า โด เล โด ดน ดน ดนนี่ดีด แล้วก็สูดขึ้นไป อ่า ดน ดีดโด สูง แล้วก็ตูดมาหาลา โด เล โด ดน ท่อนแรกพี่น้อง อ่า นี่ท่อนแรก ตูด ให้มันเป็นตุ่น เฮ็ดจั่งใดให้มันตุ่นก็ได้ สูดไปเลย ข้ามตัวทีมาหาตัวลานะครับ ตัวทีก็ข้ามมาเลย อ่า ท่อนแรก ท่อนต่อไป คือกัน อ่า มันจะแซ่อยู่ตัวโดนะครับ คือตัวนั้นเลย ตัวแรกนี่สูด ตัวสองนี่แซ่บ่ต้องสูด อ่า ตัวสามบัดนี้ ลาสูงเด้อพี่น้องบัดนี้ มี ดีดมี ตบซอล ตัวต่อไปก็ดีดเรตบมี โดเรโดโดน อ่า ลานะ ดีดมีตบซอล ดีดเรตบมี แล้วก็โดเรโดโดน อ่า ตัวลูกสามนะครับ บัดนี้ตัวต่อไป นางหล้าละแม่นผู้ใด อ้าว ถ้าเป็นพ่อทองใสเพิ่นสอน ซอล เร เร มี ซอล แต๋ว แต๋วนี่ดีดเรตบมี อ่า ซอล เร เร มี ซอล แต๋ว หรือถ้าใส่ลูกเล่นก็เป็น ตือดือ อ่า ซอล เร เร มี เร มี ซอล แต๋ว อ่า ซอล เร เร มี เร มี ซอล แต๋ว ตัวนี้ลูกสี่ บัดนี้ลูกสุดท้ายพี่น้อง มันสิจบบัดนี้ ลา มี ซอล เร มี โด เร โล เร โดน อ่า ตัวนี้ล่ะ ถ้าไผบ่เบิ่ง อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม จะบ่เข้าใจ มันจะเป็นดีดขึ้นดีดลงนะครับ สะบัดขึ้นสะบัดลงให้มันทัน อ่า ผู้ลางคนดีดลงจั่งซี้เนาะ เบิ่งมือนี่เด้อ ตัวนี้ผมจะดีดขึ้นดีดลงเนาะ เบิ่งมือตัวดีดจับปีกนี่ อ่า ดีดขึ้นดีดลง บัดนี้ผู้ใดที่หัด ที่บ่เบิ่งที่ผมบอก มันจะเป็นจั่งซี้ ดีดลงอย่างเดียวผู้ลางคน อ่า ดีดลงอย่างเดียว มันสิบ่ทัน มันเมื่อย มันเมื่อยมือเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นดีดขึ้นดีดลงสะบัดเล่นข้อมือ อ่า ตัวนี้ดีดลงอย่างเดียว คือกันอยู่เดะพี่น้อง แต่บ่คือกัน อ่า ฟังดีดีเด้อ ลา มี ซอล เร มี โด เร โด เร โดน อ่า ลา มี ซอล เร มี โด เร โด เร โดน อ่า ตัวสุดท้ายเนาะพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ ท่อนคำเว้าของพ่อทองใส ท่อนคำเว้าภูไทเนาะ ตัวแรก สูด ตัวสองบ่ต้องสูด ตื้อตื้อซื่อซื่อ โดโดซื่อซื่อ ตัวสามเสียงสูงเป็นลาบัดนี้ จวดบัดนี้ตัวสี่นางลาลาแม่นผู้ใดหรือจะเล่นใส่ลูกเล่นเนาะตัวสุดท้ายก็ส่ำนี้ก็มาเข้าตัวเก่าก็ได้อ่ามันก็จะเข้าตัวนั้นก็ได้เข้าตัว อี พี ที่สี่เนาะพี่น้องเนาะเอาก็ให้พี่น้องไปหัดเบิ่งเนาะครับเนาะไอ้เป็นน้อยเป็นหลายก็ลองกลับมาคอมเมนต์เบิ่งครับถ้าไผดีขึ้นดีลงบ่ได้ก็กลับไปหัดใหม่บ่ต้องมาตัวนี้นะครับถ้าผู้ใดฟ้าวนะครับก็เปิดหนีลี้หนีนะครับบ่ซั้นก็หนีไปเบิ่งช่องอื่นก็ได้นะครับที่บ่แม่นสอนแนวนี้ผมก็สอนแบบนี้นะครับสไตล์ของผมนะครับเข้าใจน้อยเข้าใจง่ายก็ขึ้นอยู่กับผู้เบิ่งผู้เรียนนำนะครับเนาะก็พิจารณาเอานะครับพอดูๆอยู่นี่ก็อยากให้พี่น้องเป็นนะครับเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับเจอกัน อี พี หน้าถ้าหากมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Minion Studio นำก็ผู้ติดตามพันคนแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็บ่คิดว่ามันสิมีคนสนใจปานนี้เนาะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เว้าหลายมันยายห่างพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ